วันนี้เราจะมาพูดถึงการกำเนิดของเทพเจ้าสายฟ้า Tulen กันนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันในเบต้าหามาเล่าครับ เช้าวันหนึ่งนะฮะบนยอดภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับอิลูเมียกับอเลสเตอร์เนี่ยก็ยืนอยู่ริมหน้าผาของภูเขานะฮะในเวลานั้นเนี่ยก็มีเมฆดำนะครับลอยอยู่มากมายนะครับพร้อมกับพายุนะครับและฟ้าผ่าแรงมากๆนะครับทำให้ท้องฟ้าเนี่ยส่องแสงสว่างจ้าไปทั้งเมืองเลยครับและหลังจากที่แสงสว่างของฟ้าดับลงไปนะครับก็ได้มีวงแหวนอัญเชิญของอิลูเมียนะครับปรากฏและเปล่งแสงออกมานะครับภายใต้วงแหวนเวทนั้นเนี่ยก็ได้มีเทพเจ้าตนหนึ่งนะครับกำเนิดขึ้นมาครับซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้ฮะเขาคือ Tulen นั่นเองครับหลังจากที่อิลูเมียเห็น Tulen นะครับอิลูเมียก็รู้สึกดีใจมากฮะแล้วก็เดินไปหาอเลสเตอร์นะครับแล้วก็กระซิบข้างๆหูว่าเขาเป็นของเธอแล้วอย่าลืมสอนเขาให้ดีล่ะอเลสเตอร์นะฮะก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็เห็นเด็กน้อยตนหนึ่งนะครับนอนเปลือยกายอยู่ท่ามกลางแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมือนกับในตาของเด็กน้อยตนนั้นครับหลังจากนั้นหลายร้อยปีนะฮะอเลสเตอร์ก็ได้สอนเวทมนต์ต่างๆให้กับ Tulen อยู่เรื่อยมานะครับจนวันหนึงเนี่ยอเลสเตอร์ก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ฮะ Tulen ก็เดินเข้าไปหาอเลสเตอร์เหมือนปกติฮะหวังว่าจะให้อเลสเตอร์นะครับสอนวิชาต่างๆให้นะครับแต่อเลสเตอร์เนี่ยเมื่อเห็น Tulen นะครับก็กลับพูดว่าวันนี้ตามสบายเหมือนประมาณว่าฉันขี้เกียจสอนและ Tulen นะครับผู้ซึ่งมีพรสวรรค์สูงอยู่แล้วนะจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้ใครมาสอนเพิ่มเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ไม่ชอบความรู้สึกที่เหมือนว่าโดนเมินอะไรแบบนี้นะครับ Tulen นะครับก็เลยคิดที่จะแก้เผ็ดอเลสเตอร์ฮะอยู่ๆนะฮะก็มีสายฟ้านะครับพุ่งเข้ามาที่หน้าของอเลสเตอร์นะฮะแต่อเลสเตอร์เนี่ยก็ยกมือปัดออกไปได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็พูดว่าบอกแล้วไงของอะไรแบบเนี้ยทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแต่หลังจากนั้นแป๊บหนึ่งนะฮะรอบตัว Tulen นะครับก็มีสายฟ้าเกิดขึ้นเป็นวงนะครับพร้อมกระหน่ำโจมตีไปที่อเลสเตอร์ฮะอเลสเตอร์นะครับก็ตกใจนะครับแล้วก็รีบถอยห่างออกไปนะครับ Tulen ก็พูดขึ้นมาว่าข้าขอตั้งชื่อมันว่า Thunderclap อาจารย์จะเล่นกับข้าหน่อยไหมล่ะด้วยความที่อเลสเตอร์นะครับเป็นถึงอาจารย์ของ Tulen นะครับเมื่อพูดแบบนี้แกก็ยอมไม่ได้นะฮะเหมือนว่าลูกศิษย์เนี่ยทำไมมาเยาะเย้ยกันแบบนี้นะครับอเลสเตอร์นะก็เลยพูดกลับไปว่าเจ้าเนี่ยจะหยุดเล่นได้หรือยังพูดเหมือนประมาณว่าเชิงขี้เกียจเล่นแล้วนะครับเพราะว่าการโจมตีของ Tulen เนี่ยไม่ได้ทำให้อเลสเตอร์เนี่ยเจ็บแต่อย่างใดนะครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่อเลสเตอร์เนี่ยไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฮะมีกองทัพนกสายฟ้าสีทองนะครับรวมตัวกันจนเป็นแท่งสายฟ้านะฮะพุ่งเข้ามาโจมตีใส่อเลสเตอร์เต็มๆเลยครับใช่แล้วครับมันคือ Thunderbird ฮะอเลสเตอร์เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มสู้ไม่ได้แล้วนะครับก็เลยเริ่มร่ายเวทคาถาโบราณนะครับเกิดเป็นคุกเวทสีเขียวเรืองแสงจับไปที่ตัวของ Tulen ไว้นะครับกระแสไฟฟ้าในคุกเวทเนี่ยนะมีความรุนแรงมากนะครับทำให้ Tulen เนี่ยรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากๆแต่ Tulen นะฮะก็ยังขำสะใจนะครับแล้วก็พูดออกมาว่าอีกนิดเดียวเนี่ยข้าก็ชนะท่านได้แล้วอาจารย์ตอนนั้นนะฮะหลังจากที่อเลสเตอร์ได้ยินเนี่ยในหัวของอเลสเตอร์นะครับก็โกรธมากฮะเกิด ความอยากจะฆ่า Tulen ขึ้นมาจริงๆนะครับเพราะคิดว่านี่แค่ไม่กี่ร้อยปีนะครับ Tulen ยังมีพลังขนาดนี้นะครับถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ย Tulen ก็คงจะแย่งทุกอย่างไปจากอเลสเตอร์นะครับหลังจากที่สิ้นคำพูดลงนะครับอเลสเตอร์ก็ดีดนิ้วหนึ่งทีนะครับแล้วก็คุกเวทที่จับตัวของ Tulen เนี่ยก็ได้หายไปนะครับและอเลสเตอร์เนี่ยก็เดินหายไปพร้อมกับความโกรธแล้วก็เต็มไปด้วยความแค้นครับเดี๋ยวเสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับข้อแรกนะฮะวงที่อยู่บนหลัง Tulen เนี่ยนะความจริงมันไม่ได้เอาไว้ทำอะไรเลยนะครับมันมีแค่ไว้ตกแต่งเท่ๆเท่านั้นนะฮะข้อที่2นะครับ Tulen นะฮะไม่เคยเกลียดอเลสเตอร์เลยนะครับแต่ว่าที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาก็แค่อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยเก่งแล้วก็มีดีมากกว่าอเลสเตอร์แค่นั้นเองครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Beta Channel ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ